สวัสดีฮะ ตอนนี้คุณกำลังอยู่กับบอลพาเที่ยวและบอลนัดตะพัดครับทริปนี้เราจะขี่มอเตอร์ไซค์นะฮะจากกรุงเทพไปจังหวัดระนองที่บ้านโจรสลัดนะฮะจะสนุกมันฮาขนาดไหนตามพวกเรามาเลย เอามาวันแรกไม่รั่วเลยเหรออีบอสกำลังกินนี้
วันแรกออกทริปยางรั่วเลยจ้า
บอสชิบหายแล้ว บอสได้ไหมเนี่ย
แซงไม่ได้น้องเพชรไม่ไหว
ไอ้เหี้ย
อย่างหลอนเลยทุกคน โอ้โห กูจะรอดไหมเนี่ยคืนนี้เนี่ย